ใส่เส้นลงไป สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะยายเพ็ญกำลังผัดหมี่ค่ะทุกคนผัดหมี่ใส่ไข่ <laughs> โดนๆผัดค่ะ เนี่ยมียายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ผักยายเพ็ญใส่กะหล่ำค่ะเอาลงแล้วเนาะค่ะเนาะใส่หมี่ยงลงไปเลย มีห่อหนึ่งค่ะแต่ว่าเซแล้วเนาะค่ะเนาะมันกระหลายที่ล่ะ หอมไม่ห่วยเลยทีนี้ ไข่นี่คือ ทอดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะใส่ที่หลัง คิดยากค่ะทุกคน ผัดหมี่ เสียบมากเลย อยู่เป็นปรุงใส่เครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมกระเทียมเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ กระทะไม่น้อยๆเลยทีนี้ กินหมดบ่เนาะบัดนี้เนาะ กินหมดไหม ทักมาทายเลยค่ะเด้อไม่รู้ว่าบรรยากาศที่อื่นเป็นยังไงค่ะบ้านยายเพ็ญขณะนี้แดดจ้าเลยค่ะทุกคนค่ะ แดดแรงมากค่ะตอนนี้ค่ะ ผัดจนกว่าเส้นมันสิสุกเนาะค่ะเนาะ เพิ่มไฟสักหน่อยไหม จะเป็นบ่ได้ผัดดูเลยค่ะผัดหมี่ค่ะทุกคนค่ะ ล้นโดน เนาะค่ะเนาะโดนของยายเพ็ญคือโดนโดนแล้ว <laughs> ผัดกะสิบ่คล่องมือเลยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เป็นแม่ค้าเฮ็ดขายนี่คือบ่ได้เนาะค่ะเนาะหรือว่าเฮ็ดให้คนอื่นกินนี่คือบ่ได้ค่ะทุกคนค่ะนอกจากเฮ็ดกินเจ้าของเนาะค่ะเนาะ <laughs> ทุกคนเบิ่งค่ะ เยอะมาก เยอะมาก แต่ว่าเส้นสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ก็จะใส่ไข่ค่ะใส่ไข่ใส่หอม เส้นยังพันแดนี่เนาะค่ะเนาะ ใส่แซ่บกว่าค่ะ น่าอร่อยมากเลย หอมละมุน ไม่เลยวันนี้ ไม่กราบขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เมียฝรั่งบ้านนอกผัดหมี่ค่ะผัดหมี่ใส่ไข่ ผัดหมี่แบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะ เริ่มสิสุกแน่แล้วค่ะ ใส่ไข่ ลงไปเลยจังหน่อยนี่ค่ะทุกคนค่ะ เนาะเส้นเริ่มอ่อนละ เริ่มอ่อนแล้ว หอมละมุนละไมเลยทีนี้ หอมมาก จะเสียบกว่าค่ะทุกคน <laughs> มาซิมน้ำกันนะค่ะเด้อ จะสุกแล้วจะสุกแล้ว ใส่ไข่เนาะค่ะเนาะทีนี้เนาะ ใส่ไข่ลงไป ไข่คือทอดไปเรียบร้อยใส่ลงไป ผัด อีกสักหน่อย ผัดให้เข้ากันก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่หอมที่หลังค่ะโอ้ยเต็มกระทะ เต็มกระทะเลยทีนี้เป็นแซ่บบ่ค่ะ กระทะใหญ่มาก มาแซ่บน้ำยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ ผัดหมี่ ผ่อนไฟลงเล็กน้อยก่อนค่ะทุกคน ซิมมึงกันนะเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ ซิมก่อนค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยหอนมือๆเลยทีนี้ แซ่บค่ะโอเคมากค่ะทุกคนค่ะ โอเคมาก จะให้ใส่หอมเนาะค่ะเนาะใส่หอมค่ะทุกคนค่ะ ใส่หอมลงไป แล้วก็ผัดจักหน่อย สุกกินได้ค่ะทุกคนค่ะ ว่าสิเฮ็ดหน่อยๆบ่แม่นเด้นี่ หลายคือเก่า เสร็จแล้วผัดหมี่ยายเพ็ญ สีสันน่าอร่อยมาก กระทะใหญ่มากผัดหมี่ใส่ไข่ เป็นตาเสียบบ่ค่ะ มาได้อค่ะเด้อ กระทะบ่แม่นน้อยๆเลย ผัดหมี่ผัดหมี่ เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดหน่อยน้ำเขาบ่เป็นนะลูก ทำเยอะๆโคนเบิ่งค่ะผัดหมี่ยายเพ็ญ <laughs> มาแซ่บๆทำกันเด้อค่ะเด้อ เยอะมาก เบิ่งว่าคุณทีมสิซิมน้ำบ่เนาะค่ะเนาะ จะชิมด้วยไหม เพื่อเราซิมเนาะค่ะเนาะ ผัดว่าแม่นหน่อยๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ผัดหมี่ จะแซ่บบ่ค่ะ ห่อนวือๆซิมอีก ก่อนค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่ ปรุงนั่นปรุงนี่เพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้จะเป็นใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มเติมเลยค่ะโอ้ซีอิ๊วดำหวานเนาะค่ะเนาะ แซ่บทุกคน โดนเฮ็ด มาเด้อเด้อเป็นแซ่บบ่ค่ะ มี ซองหนึ่งค่ะทุกคนซองแบบนี้ค่ะนี่ มีไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะซองแบบนี้ค่ะนี่อย่าเพชรเอามาแช่น้ำเนาะนี่ค่ะ อย่าเพชรกระใส่กระหล่ำเนาะไข่สี่หน่วยค่ะทุกคนค่ะ พอเส้นอีหยังมันเรียบร้อยแล้วเขาก็ เอาหอมเนาะค่ะเนาะผัด ปิดท้ายค่ะทุกคนค่ะก็คือว่าเสร็จนี่ มีมูนี่ค่ะที่จะเป็นผัดค่ะทุกคนค่ะ ห่อเดียว <laughs> ห่อเดียวในกระทะนึงเนาะค่ะเนาะคนเบิ่งที่ละนี่ <laughs> เยอะมาก ผู้ใดอยู่ใกล้กันมาซิมเด้อค่ะเด้อบรรยากาศมื้อนี้ก็เมื่อกี้แดดจ้าเลยค่ะตอนนี้ เริ่มบดแน่ค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือบ่แน่บ่นอนเลยค่ะ อาจจะมีฝนใดเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าโซนทางพี่รู้สึกว่าจะมีก้อนเมฆดำค่ะทุกคนค่ะ ดำปกคลุมเลย นี่แหละค่ะทุกคนนี่เป็นกับมาทักมาทายแหละค่ะทุกคนค่ะลืมเอาสู่ฟัง คุณทิมเพิ่นไปหาหมูมื้อนี้ เพิ่นไปหาหมูช่วงยายเพ็ญน่ะไลฟ์สดเนาะยายเพ็ญไลฟ์สดค่าอยู่เอ้ไลฟ์สดลงน้ำทางเพจค่ะทุกคนค่ะ เพิ่นก็มาบอกยายเพ็ญขณะที่ยายเพ็ญไลฟ์สดเลยเด้เพิ่นย่างมาบอกว่าเพิ่นไปหาหมูนะ บอกว่าไปแค่ชั่วโมงเดียว ทุกคน เกือบ2 ชั่วโมง ยายเพ็ญโทรนำเนาะเนาะโทรนำจังมา เนี่ยไปตอนยายเพ็ญไลฟ์สดเลย เนี่ย ยายเพ็ญก็ว่ามันอีหยังเนาะ ตอนเราสิเข้ามาตรงนี้ขณะที่ยายเพ็ญไลฟ์สดนะคะทุกคนค่ะนึกว่าแต่อีหยังเอ้ามาบอกว่าจะไปหาหมูว่าสั่นว่า เกือบ2 ชั่วโมง บอกว่าจะไปชั่วโมงเดียวเนาะก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าไปหันยายเพ็ญกับบริคิดอย่างไรเนาะแต่ว่าถ้าไปหมู่อื่นจริงๆนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราเคยไปหมู่อื่นเนาะค่ะเนาะเรื่องทั้งเรื่องเนาะ เนี่ย ยายเพ็ญก็เลยไลฟ์สดเซ็ตคิดอยากเมนูนี่แหละค่ะทุกคนค่ะนี่ ผัดหมี่แหละค่ะ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยคือยายเพ็ญน่ะ ปีหนึ่งนับเทียได้เลยเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ปีหนึ่งนะคะ ที่สิผัดหมี่กินเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็ซื้อกินค่ะทุกคน <laughs> ซื้อกินเนาะค่ะเนาะ แล้วโดนที่กินฝีมือเจ้าของค่ะ ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะเบิ่งสีสันหน้าตาค่ะเป็นแซ่บบ่ค่ะ ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะเนี่ยอายออกทั้งทวนเลยค่ะทุกคนห่อนมือเลย มาเด้อค่ะเด้อ ที่ก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะมาทักมาทายแหละค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ที่เป็นก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามใจให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะผัดหมี่ใส่ไข่4 ฟอง ใส่กะหล่ำใส่ต้นหอม สีสันเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ